วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงการขับเคลื่อนของดูไบด้วยกัน ทั้งเหรียญ GRV และก็ SHIBA INU นะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มุนไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เราก็มาสโคปอยู่ที่ดูไบบ้างนะครับ เนื่องจากดูไบเนี่ยก็มีมหาลัยชั้นนำนะครับของดูไบนะครับ ซึ่งได้จับมือกับ Binance Pay นะครับ ชื่อ Canadian University Dubai นะครับ ก็เป็นกระดาษเป็นอ่าเป็นโรงเรียนชั้นนำนะ เป็นมหาลัยชั้นนำที่อยู่ในดูไบนะครับ เขาก็ประกาศร่วมมือกับ Binance Pay นะครับ เพื่อจะทำการชำระเงินนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วนะว่าดูไบเนี่ยกลายเป็นประเทศนะครับที่ที่โอเพนสำหรับคริปโตนะครับ แล้วก็อิสระสำหรับคริปโตเหมือนกันนะครับ มีทั้งตอนนี้มีทั้ง GRV นะครับ หรือ จี วี อาร์ นะ ที่เป็น จี วี อาร์ เก่า แล้วก็ SHIBA INU เขาก็เริ่มที่จะเข้าไปในระบบของดูไบแล้วนะครับ ซึ่ง GRV ก็เป็น partner กับ SHIBA INU ถ้าเกิดคุณจะ swap เหรียญ SHIBA INU นะครับ คุณก็สามารถที่จะได้เป็นเหรียญ GRV ด้วย ถ้าเกิดคุณจะ swap ก็ swap ใน Shiba Swap ได้ ซึ่งในนี้นะครับก็เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะชำระค่าเรียนนะครับ ก็สามารถชำระด้วยคริปโตได้เลยนะครับ อันนี้ก็ระบุใน Binance ด้วยนะครับ ใน Twitter ของ Binance วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เขาบอกว่าจากอันดับโลกนะครับของมหาลัยเนี่ย จัดอันดับมหาลัยของโลกโดย คิว เอส นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง มหาวิทยาลัยแห่งแคนาดาในดูไบนะครับ ก็เป็นอันดับที่หนึ่งในเมืองดูไบนะครับ เป็นผลให้ผู้ถือชิบะเนี่ยสามารถลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ เลือกและก็ชำระเข้าเรียนด้วยคริปโตได้โดยเฉพาะชิบะด้วย ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Binance ได้เพิ่มชิบะเป็นเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ก็เป็น Binance Pay นะครับ ในรูปแบบของ Debit Card Credit Card นะครับ แล้วก็มีการรับเหรียญชิบะเข้ามาด้วย ฉะนั้นผู้ใช้เนี่ยสามารถจะทำอะไรหลายอย่างได้มากมายนะครับ เกี่ยวกับตัวของโปรเจกต์ของ SHIBA INU นะครับ ฉะนั้นเขาก็ได้จับมือกันนะครับ ระหว่าง Binance นะ ซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าในโซนของตะวันออกกลางเนี่ยทางดูไบเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น อ่า chain นะครับของ บี เอส ซี หรือ Binance Chain นั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่อยู่ฝั่งของ Binance Chain นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่าง GRV นะครับ ก็จดใน Binance Chain เหมือนกัน เราค่อยมาทำ chain ของตัวเองทีหลัง แล้วก็ผมว่าอีกหน่อย อย่าง อ่า อย่างไอ้โรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี้ยนะครับ ชั้นนำอย่าง อ่า Canadian University Dubai เนี่ย อีกหน่อยอาจจะรับ GRV เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าชิบะก็มีความสัมพันธ์กับ กับ GRV พอสมควรนะครับ ในเรื่องของตัวของ Shiba Swap นั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เราจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะนะครับ แล้วก็ GRV จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบ